สวัสดีครับคลิปนี้จะมาเย็บรองเท้าแตะนะครับอาการอย่างนี้นะครับมันก็เย็บได้นะครับเนี่ยมันอ้าอย่างนี้เขาไปทำอีกเจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งบอกทำไม่ได้เขาเอากาวร้อนไปใส่แล้วมันไม่อยู่นะครับ ขั้นตอนก็ง่ายๆนะครับเย็บรองเท้าแตะแบบนี้นะครับขั้นตอนก็ทำอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้อาจารย์ทากาวติดทากาวแห้งสับเรียบร้อยแล้วเราก็ติดเลยนะฮะติดก็บีบๆเข้าไปอย่างนี้เลยนะฮะนะครับ นี่ครับ อีกข้างนี้ก็เหมือนกันนะข้างนี้ก็อ้าเหมือนกันนะฮะแล้วก็บีบๆเข้าไปเลยนะครับบีบเข้าไปอย่างนี้นะครับเอาโอเคนะฮะ พอมันติดอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็มาทำการเย็บนะครับนี่นะครับ เวลาเย็บเนี่ยเราก็ต้องใช้แบบด้ายสองสีนะครับเอาสีน้ำตาลตามนี้นะสีน้ำตาลเข้าไปอย่างนี้สีขาวแล้วก็ทำตามสีขาวอย่างนี้นะครับขั้นตอนก็ทำอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนะฮะซูมมันใหญ่ๆหน่อยเพราะว่ามัน ภาพมันเล็ก นี่ครับเริ่มต้นตั้งแต่นี้ฮะใช้ด้ายสีน้ำตาลนะครับ ใช้ด้ายสีน้ำตาลเสร็จแล้วเราก็เอาเข็มมาเบอร์3นะครับเดี๋ยวอาจารย์เลือกเข็มก่อนเพราะเข็มจำไม่ได้โอเคนะครับว่าเข็มอาจารย์เยอะ เนี่ยขั้นตอนก็ทำอย่างนี้นะครับแทงบริเวณนี้เลยนะครับทำอย่างนี้นะแทงเข้าไปอย่างเงี้ยแทงเข้าไปตรงๆแทงเข้าไปตรงๆเสร็จแล้วเราก็
เป็นข้างเดียว
จับอย่างนี้นะครับจับได้อย่างนี้ ดึงเข้าไปอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็เอามาวัดนะครับวัดโค้งให้มันพอดีกับตัวนี้ให้มันยาวกว่านี้หน่อยนะ2 เท่านะครับจากนี่อ้อมมานี่นะครับถึงมุมนี้นะ2 เท่านะเพราะว่าเดี๋ยวถึงนี่แล้วเราจะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับเอาอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณ2 เท่าเอาอันนี้อาจารย์กะเสร็จแล้วนะครับก็เย็บก็ประมาณนี้นะครับความที่ห่างก็ไม่ถึง1 เซนนะครับเย็บอย่างนี้เลยนะฮะเอาอย่างนี้ไปเลยนะครับอาจารย์ทำให้ดูบิดเกลียวทุกครั้งนะเพราะว่านี่มันเป็นด้ายไนลอนนะครับ ด้ายไนลอน 100% นะครับนี่นะฮะ ทำลักษณะนี้เลย ทำอย่างนี้นะครับแทงเข้าไปอย่างเงี้ย แทงตรงๆนะอย่ายังหน้าอย่ายังจะเชิดนะครับครับเย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับทำอย่างนี้นะครับ ความที่ห่างก็ ไม่ถึง1 เซนนะครับสไตล์ของอาจารย์นะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยจะทำให้ดูนะครับอย่างนี้นะเพราะเขาไปทำเจ้าอย่างเจ้าหนึ่งบอกทำไม่ได้ไม่เป็นไรมาที่อาจารย์อาจารย์เย็บให้ได้หมดนะครับนี่นะฮะทำอย่างนี้ อย่างนี้นะครับเย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆนี่นะครับออกมาจะเป็นลักษณะนี้สวยงามมากนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนี่นะ อาจารย์ทำให้ดู อย่างนี้เรื่อยๆนะครับของได้เข้ามาบิดเกลียวทุกครั้งแนบเข้าไปข้างหน้าสไตล์นี้นะครับอย่างนี้นะครับ ของได้เข้ามาอย่างนี้ ดึงขึ้นมาอย่างนี้เสร็จแล้วสอดห่วงสอดห่วงแล้วแนบเข้าไปข้างหน้าบิดเกลียวเข้ามาอย่างนี้แล้วก็ดึงให้จมแค่นี้นะครับเข็มต่อไปก็ทำอย่างนี้นะครับเย็บให้มันพอดีกับขอบนะฮะอย่าให้มันสูงมันต่ำนะทำเงี้ยดึงขึ้นมาอย่างนี้เสร็จแล้วก็สอดห่วงเข้ามาอย่างนี้ บิดเกลียวทุกครั้งออกมามันจะเป็นลักษณะนี้นะสวยงามนะนี่นะเห็นไหมเป็นลักษณะนี้นะแต่ละตรงนี้ข้างในก็จะเป็นแบบอย่างนี้นะครับออกมาแล้วสวยงามนะครับนี่นะฮะ ทำอย่างนี้ลักษณะนี้นะอย่างเงี้ยนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เย็บอ้อมจนจะมาถึงสีขาวแล้วนะครับนี่นะฮะก็ยังมาถึงสีขาวเราก็เย็บเข้าไปนี่นะครับ แทงเข็มให้มันปกตินะครับอย่าให้มันเชิดเข้าเชิดออกนะครับ ทำอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปอย่างนี้นะครับแทงเข้าไปอย่างนี้นะแทงตรงๆนะครับทำอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมันจะไม่เห็น อันนี้ก็จะมาถึงสีขาวแล้วเราก็แทงลงมาต่ำๆหน่อยนะครับ ของได้เข้ามาอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็มัดเลยนะครับมัดเลยนะหนึ่งรอบ มัดอย่างนี้เพื่อเราจะต่อเป็นสีขาวนะครับเนี่ยครับ โอ้ยเอาไปว่าตัวนี้มันขาดไปแล้ว ขาดไปแล้ว เอาไม่เป็นไรเพราะว่าตัวนี้มันฉีกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเริ่มใหม่นะครับทำนี้นะครับ เราก็มัดด้ายตัวนี้นะครับ มัดด้ายสีขาวให้มันเป็นปมนะครับเบอร์15นะครับ เนี่ยครับทำให้มันเป็นปมลักษณะนี้นะเห็นไหมเป็นปมลักษณะนี้แล้วเราก็แทงตรงนี้เลยนะครับ แทงอันนี้ออกมานิดหน่อยก็ได้ขยับมานิดหน่อยโอ้ยไม่ได้อีกแล้วเดี๋ยว แทงลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็คล้องจับได้อย่างนี้นะครับคล้องเข็มออกมาอย่างนี้เลยนะครับดึงเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็ดึงให้ปมตรงนี้มันจมหน่อยนะฮะอันนี้มันจมเลยนะดึงปมที่เรามัดปมนี้ให้มันจมอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเรา ก็มาทำอย่างนี้นะแทงตรงนี้เข้าไปนะครับ แทงอย่างนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันฉีกมันยากหน่อย เห็นนะ มันฉีก เสร็จแล้วเราก็จับได้อย่างนี้นะครับจับได้อย่างนี้ของเข็มออกมาอย่างนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้มันอาจจะไม่สวยนะเพราะว่ารอยต่อมันผุพังไม่เป็นไรฮะทำนี้นะครับ เอาสอดห่วงเข้ามาอย่างนี้นะเสร็จแล้วเราก็เบียดเกลียวเข้ามาอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะพอเข็มต่อไปเราก็จับอย่างนี้นะครับเอามือเราบีบอย่างนี้ด้วยนะบีบอย่างนี้เพื่อเราจะได้รู้ว่าขอบมันอยู่ประมาณไหนนะครับแล้วเราก็ทำอย่างนี้ครับความที่ห่างก็ไม่ถึง1 เซนนะครับเนี่ยทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะเสร็จแล้วเราก็คล้องเข็มขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยเสร็จก็ไปบิดเกลียวเข้ามาอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ครับก่อนจะแทงให้จับอย่างนี้บีบอย่างนี้เลยนะเราจะได้กะรู้ว่ามัน จะอยู่ห่างขอบประมาณไหนครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราแทงไปเลยไม่ได้นะเราจะกะไม่รู้เนี่ยถ้ามือใหม่ให้มือให้บีบอย่างนี้นะบีบอย่างนี้แล้วเราก็แทงเข้าไปอย่างนี้แทงตรงๆนะ แทงตรงๆปุ๊บเสร็จแล้วเราก็คล้องด้ายมาอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็บิดเกลียวทุกครั้งนะครับ ก็เพื่อง่ายเราเย็บตามสีนะครับเนี่ยทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนี่นะครับคล้องเข็มแล้วก็ดึงเข้ามาเสร็จแล้วเราก็สอดห่วงเข้าไปอย่างนี้นะครับเนี่ยนะฮะแล้วข้างในมันเป็นลักษณะนี้นะครับเห็นไหมแต่ตรงนี้มันจะไม่สวยนิดนึงเพราะว่าตรงนี้มันแตกไม่เป็นไรครับเนี่ยเดี๋ยวทำต่อไปเดี๋ยวมันก็สวยหมดนะครับเนี่ยนะฮะทำข้างในจะเป็นลักษณะนี้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นมือใหม่ไม่สะดวกจริงๆให้ถอดสายนี้ออกก่อนก็ได้นะสำหรับมือใหม่นะมันจะเกะกะถอดตัวนี้ออกเลยแต่อาจารย์จะไม่ถอดอ่ะเพราะอาจารย์ขี้เกียจเพราะอาจารย์ชำนาญแล้ว ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยเนี่ยนะครับ ให้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ เสร็จแล้วก็บิดเกลียวอย่างนี้นะครับเนี่ยออกมาแล้วสวยสวยงามมากเลยเดี๋ยวอาจารย์จะทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็จะมาถึงขอบตรงนี้แล้วนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับนี่นะ ดึงให้มันเป็นห่วง ด้ายสอดห่วงเข้าไปเสร็จแล้วก็บิดเกลียวแนบเข้าไปข้างหน้าอย่างนี้ครับอย่าลืมนะฮะสำหรับมือใหม่ให้กดอย่างนี้นะครับเราจะได้รู้ว่ามันต่ำสูงจากขอบเท่าไหร่ใช่ไหมทำอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ จับห่วงอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับจับได้อย่างนี้เหมือนเดิมนะครับสอดด้ายเข้าไปอย่างนี้นะฮะสอดคล้องเข้ามาปุ๊บเสร็จแล้วให้ดึงอย่างนี้เลยอย่างนี้นะครับดึงเข้าไป เสร็จแล้วเราก็บิดเกลียวนะครับนะครับอันนี้ก็เป็นเข็มสุดท้ายแล้วนะครับเข็มสุดท้ายแค่แทงอย่างนี้นะครับแทงตรงๆเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็ ทำอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มามัดนะครับสองทีนะฮะ มัดอย่างนี้สองทีหนึ่ง สองเสร็จแล้วเราก็ดึงเส้นไหนเนี่ยนะครับดึงเส้นไหนเข้าไปปุ๊บเสร็จแล้วก็ดึงให้จมนะครับเสร็จแล้วตัวนี้มันเสร็จแล้วเราก็ตัดสีขาวนะตัดให้มันเหลือเศษนิดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ดึงเส้นสีน้ำตาลออกมานะครับนี่นะฮะ ดึงเส้นสีน้ำตาลออกมาเสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวมันเสร็จอย่างนี้นะฮะเสร็จแล้วเราก็ดึงให้สุดนะครับแล้วเราก็ตัดเส้นตึงนะครับตัดเส้นที่มันเคลื่อนไหวไม่ได้นะครับตัดออกเลยครับ ตัดอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็เย็บอย่างนี้นะครับเย็บจากนี่มาถึงนี่นะครับทำอย่างนี้ต่อเนื่องไปเลยนะครับก็หมายถึงว่าสีน้ำตาลล่ะนี่จะเป็นสีน้ำตาลเสร็จแล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับนี่นะเข้าใจไหมฮะก็ทำอย่างนี้เดี๋ยวอาจารย์ทำให้ทักเข็มเพราะว่าตัวนี้เสียงรบกวนมากนะครับมันเป็นช่วงสงกรานต์นะครับเลยนะเขาเอา มาตั้งตรงหน้าร้านเสียงมารบกวนนะครับอาจจะเสียงเข้าไปถ้าเสียงเพลงเข้าไปเป็นติดลิขสิทธิ์ก็ไม่ได้เลยครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับนี่นะฮะทำอย่างนี้เอาอาจารย์ก็ขอจบแค่นี้นะครับเพราะคลิปนี้เสียงมันรบกวนมากนะครับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับท่านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
ดูแล้วถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปครับผม